เรื่องเล่าที่สินำเสนอในมื้อนี้หลากหลายเรื่องเล่า หลักๆแล้วเป็นเรื่องเล่าของการรายงานที่นี่รายงานเกี่ยวกับเรื่องของด่าน อยากรู้ข่าวอยากรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งด่าน บ่เป็นสเก้าหน้าแล้วก็บ่เป็นสเก้าหลังแต่ว่าเป็นการติดตามภารกิจการ ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในขณะตั้งด่าน ถูกผิดบ่รู้แต่ว่านำเสนอ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาทีมงานของพวกผมไปลงพื้นที่แล้วส่วนใหญ่แล้ว สิบ่ได้ตรงตามที่ระเบียบ หรือคำสั่งของตล.ที่ออกมา แกพยายามฝืนพยายามสิเว้าอยู่ตรงนั้นแหละว่า คำสั่งบ่สำคัญ หลายแห่ง หลายครั้งที่ได้เจอคำถามแบบนี้แล้วก็ถูกด้อยค่า ว่าคุณมีหน้าที่อะไรที่จริงนะครับสถานที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่นั้นคือสถานที่สาธารณะ เขาว่า บ่มีอำนาจไปปิดกั้น ในการใส่ เขาเรียกว่าใส่ ภาษาเขาเรียกอะไรแจ็ค เส้นลายอะ
Police line
โปลิสไลน์
ครับ
เขาบ่มีอำนาจนะครับ ถ้าใส่ police line ตรงนั้นแสดงว่าตำรวจอยู่หัน ถูกฆ่าตาย ช็อกตายตั้งด่านเราตาย
มันจะต้องเป็นพื้นที่หวงห้ามเพื่อไม่ให้ใครบุกรุกเข้าไปทำลายพยานหลักฐาน ในการที่จะเอา police line มากั้น นั่นนะครับ
ไอ้ตรงเนี้ยนี่คือสำคัญแล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ตำรวจ บ่รู้กฎหมาย รู้แต่ว่าหน้าที่คือเฮ็ดหยังแต่ว่า ใส่คำว่าเสือกบ่รู้กฎหมาย ในการใส่ปฏิบัติหน้าที่ อย่างที่แจ็คบอกกับโปลิสไล่ คุณกันบ่ได้ ถ้าคุณกันน่ะแสดงว่า มีความผิดแล้วสิมีคนแจ้งความดำเนินคดี ต่อไปนี้สมาคมนักรบด่านเถื่อนสิให้ความสำคัญกับเรื่องของการกั้นโปลิสไลน์ แจ็คจำไว้เลยนะ
ครับ
ถ้าเกิดเจอใครที่ไปกั้นลักษณะแบบนี้นะ และที่บอกว่าห้ามเข้าใช่ไหม แจ้งความจับแม่งเลย โอเคไหม
ครับ
แจ็คอธิบายขยายความตรงนี้นิดหนึ่งว่า มันเป็นยังไง เดี๋ยวนะครับบ่ได้เตรียมกันมาก่อนนะ อันนี้ด้นสด
ไม่ได้เตรียม ครับ
เชิญครับ
คือลักษณะการตั้ง police line เนี่ยนะครับมันจะต้องไม่เป็นพื้นที่ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในกรณีที่คุณมาตั้งด่านนะครับ ผมยกตัวอย่างจาก ด่านตัวอย่างของสน.ทองหล่อนะครับจริงๆแล้ว police line เนี่ยมันจะตั้งได้ก็ต่อเมื่อเป็นพื้นที่ที่จะต้องมีการคัดกรองหรือว่าตรวจพิสูจน์ในกรณีที่พบการกระทำผิดเบื้องต้นยกตัวอย่างเช่นเป่าแอลกอฮอล์เบื้องต้นแล้ว มีปริมาณแอลกอฮอล์แต่ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่จึงจะต้องนำตัวบุคคลเหล่านี้เข้าไปในพื้นที่ police line นั่นคือการพิสูจน์อีกทีนึง อันนั้นคือพื้นที่ที่
เขตห่วงห้าม
ครับเขตห่วงห้ามอันนั้นนะถูกต้องคือด่านที่ถูกต้องนะครับแต่ที่เราเห็นทุกๆที่ที่บอกว่าเอาแผงเหล็กมากั้นเอาโต๊ะมากั้นเอาเชือกมาขึงเนี่ยมันมีหลายพื้นที่ที่ทำแล้วมันไม่เป็นไปตาม ระเบียบเป็นไปตามที่ด่านตัวอย่างก็ทำไว้แล้วไปอ้างว่าเป็นเขตห่วงห้ามนะครับ ล่าสุดก็คือสภ.นึงละกันนะครับไม่บอกคือพอเห็น นักรบด่านเถื่อนไปเอาเชือกฟางมาดึงเอาเชือกฟางมากั้นมัดกับกระจกรถดึงไปใส่โต๊ะดึงเก้าอี้ไปวางคืออันเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว มันเป็นการที่ คุณแสดงอำนาจว่า พื้นที่ไหนก็ช่างอ่ะคุณจะขึงคุณจะกั้นคุณจะเอาเชือกมาดึงตรงไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับมันต้องจัดให้เป็นพื้นที่เฉพาะในการที่คุณจะคัดกรองบุคคลอันนั้นแหละเราเข้าใจได้ว่าด่านที่ถูกต้องระเบียบในการจัดโปลิสไลน์ระเบียบในการคัดกรองบุคคลเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับด่านตัวอย่างของสน.ทองหล่อเนี่ย ระดับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนั้นอ่ะได้เชิญสื่อเยอะแยะเลย
รวมถึง
รวมถึงนักรบด่านเถื่อนเราด้วยนะครับที่แรกเชิญป๋า ไปครั้งแรกแต่มีการเลื่อนใช่ไหมป๋ามีการเลื่อนก็เลยถัดมาอีกวันสองวันนะครับผมกับบอยพระโขนงก็ไปสังเกตการแทน
ผมมอบให้บอยกับแจ็คเข้าไปเป็นตัวแทน
ครับ สังเกต ใช่ เราถึงได้รู้ว่าอ่ะด่านที่ถูกต้องมันเป็นยังไงด่าน ตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่ถูกต้องมันเป็นยังไงลักษณะมันต้องเป็นยังไงเราถึงเอาตัวอย่างนั่นแหละมาเผยแพร่ให้กับสมาชิกสมาคมนักรบด่านเถื่อนเพื่อช่วยกันสอดส่องดูแลว่าคำสั่งที่เขาออกมาเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่าด่านตัวอย่างทำแบบนี้ด่านทั่วประเทศต้องปฏิบัติแบบนี้ลักษณะ1 2 3มีจุดคัดกรองมีป้ายแจ้งเตือนมีจุดคัดแยกมีจุดควบคุมมีจุดสกัดอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเข้าใจ แต่ทำไมทุกวันนี้ เวลาก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ทำไม หลายๆด่านที่พวกเราเจอ ยกตัวอย่างเช่นด่านไปเอาเป่าแอลกอฮอล์ทุกวันนี้ที่เราเจอทุกวันคือสน.พระโขนง ทำไมสน.พระโขนงถึงตั้งได้แล้วทำไมตั้งแบบไม่ถูกต้องตามด่านตัวอย่างแล้วทำไมไม่มีใคร มาปรับปรุงแก้ไขณจุดนี้ เห็นไหมครับ
แจ็คกำลังจะบอกว่าไม่มีหมาตัวไหนมาดูแลหรือยังไง
<laughs> เอาเป็นว่าไม่มีใครมาปรับปรุงแก้ไขดีกว่านะครับ <laughs>
อ๋อ ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดมีบางอาจนะครับเพราะยังไงก็ที่ดูอยู่นี่ก็โอเคละมันก็ส่วนหนึ่งก็คือ
อ๋อ
พวกที่ ไม่ชอบเราอยู่แล้วนะครับแต่ก็สิ่งที่พวกผมพยายามนำเสนอคืออยากให้มันเป็นไปตามระเบียบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาออกมาเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ประชาชนเขาไปประสบพบเจอเนี่ยมันมีการกระทำหรือมีคำพูดคำจาหรือมีพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่นข่มขู่พูดจากูมึงหรือมีการทำร้ายร่างกายอะไรกันในด่านเนี่ยหรือมีการปฏิบัติหน้าที่แบบว่า เกินอำนาจนะครับมันเกิดขึ้นจริง แต่ทำไมมันไม่ถูกปรับปรุงแก้ไข แต่เวลามีนักรบด่านเถื่อนไปทำไมเขาถึงทำถูกต้องได้แต่ทำไมไม่มีนักรบด่านเถื่อนไปทำไมเขาทำอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือข้อสงสัยที่พวกเราสงสัย
มันต้องเป็น
อะไรสักอย่าง
ส้นตีนอะไรสักอย่างหนึ่ง ว่าจะไม่พูดเลยนะ
มันต้องเป็นอะไรสักอย่าง
มันต้องเป็นส้นตีนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ แต่
ครับเชิญ
ทีนี้ป๋าถ้าในนามสมาคมนักรบด่านเถื่อนถ้าเราไปเจอว่ามันไม่ถูกต้อง เราจะร้องเรียนเคส by เคสนะครับเจอวันนี้ร้องเรียนพรุ่งนี้เจอพรุ่งนี้ร้องเรียนวันถัดไป ถ้าเป็นด่านเดิมตั้งทุกวันเราถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็ร้องเรียนทุกวันทุกวันนะครับอันนี้ก็ฝากไปยัง เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ด่านมันดีด่านแอลกอฮอล์นี่เป็นด่านที่ดีนักรบด่านเถื่อนทุกคนสนับสนุนแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ นะครับบริเวณจุดคัดกรองต้องมีแสงสว่างเพียงพอมีกล้อง CCTV บันทึกภาพ เจ้าหน้าที่ทุกนายจะต้องมี body camera และการสื่อสารพูดคุยกับประชาชนต้องพูดคุยแบบเป็นมิตรแล้วก็สุภาพนะครับไม่ใช่กูมึงกูมึงกระชากดึงรถล้มอย่างเงี้ยแบบนี้ไม่เอานะครับมันไม่ใช่ปฏิกิริยาหรือว่าไม่ใช่วิธีการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ เราไม่อยากเห็นแบบนี้นะครับ เราอยากเห็น เจ้าหน้าที่เป็นมิตรกับประชาชนเพราะการที่ประชาชนขี่รถเข้าด่านเนี่ยเขาไม่ได้เมาทุกคน การที่คุณจะเรียกเขาเนี่ยคุณต้องมีเหตุอันสงสัยก่อนยกตัวอย่างเช่นมีพฤติกรรมขี่รถไม่ปกติหรือว่าเห็นด่านแล้วมีชะลอ
ถ้าอย่างนั้นต้องเหตุอันควรเชื่อ
ใช่ การเมานี่ต้องสงสัยก่อนต้องสงสัยก่อนนะครับ
เอาสงสัยก่อน
สงสัยปุ๊บมีปฏิกิริยาแล้วค่อยเรียกเข้าไปคัดกรองอีกทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่ามอเตอร์ไซค์ทุกคันชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายทุกคันแบบนี้มันก็ไม่เอานะครับไม่ไหวเนาะอันนี้ก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วกันนะครับ ด่านตัวอย่างจริงๆอ่ะมีสน.อีกหลายสน.หรือหลายหน่วยงานที่สามารถทำได้เหมือนด่านตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นของบกจร.ผมเจอมาแล้ว2ด่านของบกจร.แล้วก็ของสน.ทุ่งสองห้องผมก็เจอมาแล้ว1ด่านตั้งถูกต้องตามระเบียบเป๊ะ แล้วผู้ควบคุมด่านเนี่ยเจอพวกผมเนี่ยนะครับ ไม่มีปฏิกิริยานะครับทำงานปกติเลย ก่อนหน้านั้นทำงานยังไงพวกผมไปทำงานอย่างนั้นเลยสุดท้ายแล้วเรียกพวกผมไป แนะนำว่า
อธิบาย
อธิบายแนะนำว่าขั้นตอนเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แม้กระทั่งว่าในระเบียบคำสั่งเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีผู้บังคับบัญชาสุ่มตรวจณจุดตรวจ พวกผมนั่งรอแป๊บเดียว มีระดับรองผู้กำกับ ขี่รถมาสุ่มตรวจจุดตรวจ นี่คือถูกต้องเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ด่านที่ทำไม่ถูกต้องก็อยากให้ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ทำให้มันถูกต้อง พวกผมไม่ได้มีปัญหากับด่านที่ถูกต้องนะครับ คำว่านักรบด่านเถื่อนความหมายตรงๆเลยนะครับถ้าด่านถูกต้องเราไม่ลบเราจะลบเฉพาะด่านที่ไม่ถูกต้องนะครับก็ฝากไว้กับ เจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วกันนะครับ
นับจากมื้อนี้เป็นต้นไปผมให้นโยบายในนามของนายกสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมครับให้นโยบายกับน้องๆทุกคน นะแล้วก็ FC พรรคพวกเพื่อนฝูง ที่อยู่ในค่ายของนักรบด่านเถื่อน ในนามของสมาคมผมให้นโยบายไปว่าถ้ากั้นโปลิสไลน์ แล้ว มาออกแสงหรือว่ามีแสงออร่าบอกว่าตรงนี้เข้าไม่ได้ตรงนี้เข้าไม่ได้ตรงนั้นผมจะให้แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะแสดงว่า ไอ้พวกคุณน่ะนะมีเอียงแอบแฝงอยู่
ใช่ครับ
นะในพื้นที่สาธารณะ ต้องไปเบิ่งรัฐธรรมนูญ จำมาตราบ่ได้ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพ ในการเดินทางเพราะฉะนั้นพื้นที่สาธารณะ คุณบ่สามารถกั้นเว้นแต่คุณที่ตายอยู่ตรงนั้นนะที่นี่ มัน โดนเจ้าที่หักคอตายอยู่ตรงนั้นนะแล้วกั้นโพลิสไล่ นะแล้วก็นี่ตั้งด่านอยู่ตรงนั้นบ่ได้ครับ นับ ต้อง ผมต้องใช้คำว่าใช้มาตรการเข้มข้น ต้องใช้มาตรการเข้มข้นตาต่อตาฟันต่อฟัน นับจากมื้อนี้เป็นต้นไป ถ้าไปเจอ ตำรวจ กั้นโปลิสไล่ ว่าห้ามเข้า ในพื้นที่สาธารณะกรณีที่ตั้งด่านเมื่อไหร่นะครับ ผมรับผิดชอบผมจะให้นักรบด่านเถื่อนของผมไปแจ้งความดำเนินคดี ส่วนสิเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องอิหยัง ยังบ่บอก เพราะว่าบอกไปตำรวจงงๆแม่งกะบ่รู้คือเก่า เอาไว้ไปเจอกัน อยู่ศาลแล้วกัน
ครับ
นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะแจ็คนะ ถ้ามีกรณีกั้นโปลิสไลน์เราก็จะไปแจ้งความดำเนินคดี
ครับ
เมื่อคืนนี้ผมนำเสนอเรื่องหนึ่งจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนเมื่อคืนนี้
เป็นของน่าจะเขตของชลบุรี
ชลบุรีโอเค นั่นแหละอันเดียวกันประมาณเดียวกัน ซิโบนี่ขออ้างอีกต่อไปแล้วครับ